ปาดสองเสียวขวัญ วะ วะ <laughs> ว้าวว้าวว้าว และแล้วเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Delta Force กันไงเพื่อนๆคิดเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากๆนะประมาณ 3 เดือนได้เลยนะครับรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยอัปเดตของเล่นเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับทั้งตัวละครใหม่แล้วก็ปืนใหม่ด้วยนะเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวละครใหม่ในซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นแม่สาวผมแดงคนนี้นั่นเองนะรู้สึกว่าจะเป็นสาย Assault ด้วยนะแต่ว่าคิดยังไม่ได้เล่นในวันนี้นะเพราะว่าคิดยังไม่ได้ปลดนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปหาปลดก่อนก็จะมาลองรีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะมีตัวละครใหม่ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้า Nox นั่นเองนะคิดก็มาเล่นไม่ทันเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาวอร์มกับตัวละครตัวเก่าไปก่อนละกันนะเพื่อนๆส่วนปืนที่คิดจะหยิบมาเล่นในวันนี้ก็คือปืน K437 เป็นปืนใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคิดว่ามันก็ไม่ใหม่แล้วแหละเพื่อนๆคิดดูจากประวัตินะคิดว่าเจ้ากระบอกนี้เนี่ยน่าจะเป็น MCX ไหมกระบอกนี้ถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่า MCX เนี่ยมันมีทั้งใส่กระสุน.300 Blackout ได้ด้วยแล้วก็ใส่556 NATO ได้นั่นเองนะครับก็เลยไม่รู้ว่าใช่ MCX หรือเปล่านะกระบอกนี้นะครับแต่ว่าทรงมันคล้ายๆนะครับใครมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็เชิญที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนของแต่งเนี่ยคิดยังแต่งอะไรไม่ค่อยมากนะเพราะว่าคิดกลับมาเล่นกลับมาวอร์มอยู่นั่นเองนะครับเซตแต่งที่คิดใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนของแต่งเนี่ยคิดจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะขั้นแรกเนี่ยใส่ dot ตัวที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะส่วนคิดเนี่ยใช้เป็น scope holo thermal ตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนพวกท้ายปืนเนี่ยคิดใช้เป็นท้ายพวกเริ่มต้นแล้วเพื่อนๆเพราะว่ายังแต่งอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะใช้เป็นท้ายตัวนี้นะครับช่วยในการคุมปืนนั่นเองนะครับส่วน rear grip เนี่ยใช้เป็นตัว M7 Stable ตัวนี้นะครับช่วยในการคุมปืนแล้วก็ยกไวนิดนึงนะครับส่วน magazine ใช้แม็ก30 นัดเริ่มต้นเลยครับแล้วก็ใส่ยางดึงให้มันด้วยนะครับส่วนจับหน้าหรือว่า foregrip เนี่ยใช้เป็นตัวนี้นะครับ K1 Elite ช่วยในการคุมสายได้ดีมากนะอันนี้นะครับส่วนปลายปืนนะครับใช้เป็นตัว Muzzle เริ่มต้นเลยนะเพื่อนๆ Steel Muzzle Brake นั่นเองนะครับช่วยในการคุมปืนนะครับก็ แค่นี้เองนะ MCX หรือว่า K437 ของคิดในวันนี้นะครับ ส่วนจูนปืนหรือว่า calibrate เนี่ยคิดก็ไม่ได้ calibrate ให้มันนะ เพราะว่าคิดกะว่าจะเล่นให้ปืนเนี้ยเวลตันก่อนนะ ถึงจะมาแต่งเซตแต่งที่คิดเข้ามือนะครับ แล้วก็ค่อย calibrate จูนปืนให้มันอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เลยเหมือนแบบมาเก็บเวลชิวๆไปก่อนก็แล้วกันนะเพื่อนๆ เรามาดู recoil ปืนนี้คร่าวๆกันบ้างนะครับ recoil เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ติดสายนิดเดียวส่วนมากก็จะดึงลงซะมากกว่านะดีดแนวตั้งซะเยอะนะประมาณนี้คุมง่ายๆอยู่แล้วนะแต่ข้อเสียของปืนนี้เนี่ยคิดว่าระยะยิงเนี่ยมันสั้นไปหน่อยครับเพื่อนๆแค่แบบ 20 เมตร ถึง 30 เมตรเนี่ยก็เริ่มเล่นลำบากแล้วนะเพื่อนแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของกระสุน.300 Blackout นะก็ไปเล่นแบบระยะใกล้ระยะประชิดก็พอนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากลองเอาเซตแต่ง MCX ของคิดไปลองเล่นเนี่ยคิดจะแชร์โค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วคิดลืมบอกไปนะครับคิดเนี่ยย้ายมาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ stream แล้วนั่นเองนะครับใครที่อยากเอาปืนไปแต่งตามเนี่ยก็โค้ดไปใช้ได้เลยนะส่วนเพื่อนๆเซิร์ฟ Garena เนี่ยก็เอาโค้ดไปใช้ตามไม่ได้นะครับก็ลองค่อยๆแต่งตามดูก็แล้วกันนะครับและก่อนที่จะไปรับชม gameplay ของปืน K437 หรือว่า MCX เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าอยากดูปืนอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีโค้ดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เป็นโค้ดมาให้คิดเลยก็ได้นะเดี๋ยวจะ ถ้าปืนไหนถูกใจเนี่ยจะเอาโค้ดมาทำคอนเทนต์นั่นเองนะครับจะเป็นเซตแต่งแบบปืน meta มาเลยก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเซตแต่งแบบ cursed gun ก็ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวปืนไหนถูกใจเนี่ยก็จะหยิบมาทำคอนเทนต์ให้ดูก็แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆกดไลค์ให้แล้วเนี่ยไปรับชมเนื้อหาในเกมกันได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ไม่ว่าจะบน PC หรือในมือถือ ขอแนะนำ Richmanshop No 1 เรื่องการเติมเกม ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมาย เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมผ่านไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยครับ ตึบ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  แหลกอะไรวะ ยังไม่เอาต้นไม้เกมยังไม่เอาต้นไม้ <laughs> เกมแรก เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ว้าวเพื่อน ว้าว อะไรเพื่อน ต่อหน่อยหมอต่อหน่อยว้าว เอาสักตัวหนึ่งเอาให้ได้สักตัว ใครสักคน โอ้พังพังพัง ปาดไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้ย <laughs> เหยียบหัวเลย ไป อ๋อ มัวสัวมาก ตายเพียบเลยว่ะ โอ้โหเครื่องแรงเกิน เยอะเสร็จแล้วเนาะ โอ้ is <laughs> อยากได้ปืนใหญ่กว่านี้
Enemy down! Suppressed!
เอาหน่อยเพื่อน
Enemy located!
ขยับหน่อยเพื่อน คอมันมากตอนนี้ โอ้โหกี่ตัว โดนอีกแล้ว กระสุนหมดฮะ นี่อะไรไม่ใช่โอ้ my god หมด เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เออ โอ้โอ้โอ้ my god <laughs> เฮ้ยมีใครตายไหมเนาะ เออ ทนาย ปราบสองเสียวขวัญ
Target down!
วะ ออกกระสุนเพิ่มหน่อยเพื่อนตรงเนี้ยเพียบเลย ปึ๊บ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  ไป ว้า <laughs> ว้าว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  เออ โอ้ โดนอะไรอ่ะ วาย เครื่องแรงผมใช้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้
Requesting missile strike on coordinates. Over.
ฮัลโหลครับถึงแล้วครับ โอเคไปลงไปครับ บึ้มบ้ามไหมกี่ตัว ฝากดูด้วยนะเพื่อนๆลงไปเอาน้ำก่อน แก๊ส
2,000 years later.
อะไรจะขนาดครับพี่ นี่นะ ข้างบนมีเหรอ เอ้า ไม่ตายได้ยังไง เหมือนอยู่เนี่ยใต้ตีนคิดเองเนี่ย ว้าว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  ทั้งหมด ใครมาขวางทางวะ ฮะ โอ้ เออ อีกแล้ว <laughs> ตีวงเลี้ยวยาก รถถัง เอาล่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับกับ K437 ในวันนี้นะครับหรือว่า MCX นะครับก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเกม Delta Force ในโหมด Warfare นะเพื่อนๆ ส่วนถ้าใครมีเซตแต่งเทพๆของปืน K437 นะครับก็อย่าลืมแบ่งปันโค้ดมาให้คิดที่ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับมาเรามาดูยอด kill ของคิดกันบ้างนะครับอยู่ที่ 126 kill กันเลยนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะเพื่อนๆการกลับมาเล่นในครั้งนี้นะครับส่วนคลิปหน้าอยากดูปืนอะไรก็คอมเมนต์มาบอกคิดได้นะครับหรือจะมาเป็นโค้ดก็ได้เช่นกันครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับจีจี